ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรคโควิด สิบเก้า เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม วันนี้ครับ เรามีผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบห้า รายครับ แต่เป็น สิบห้า รายจากสถานที่กักกันของรัฐนะครับ คือ Local Quarantine State Quarantine และ Alternative State Quarantine นะครับ เพราะฉะนั้นครับ เรามีผู้ป่วยที่เป็นโควิด สิบเก้า สะสมทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด รายครับ แล้วก็วันนี้เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นเรามีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว หกสิบ รายด้วยกันครับ นะครับ เรายังมีอีก สองร้อยยี่สิบสี่ รายครับ อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ มาดูครับวันนี้ผู้ป่วยทั้ง สิบห้า รายเป็นอย่างไรนะครับ ผู้ป่วยทั้ง สิบห้า รายวันนี้มีมาจาก local quarantine ที่เชียงราย สาม รายนะครับ ก็คือที่มาจากท่าขี้เหล็กนะครับ ต่อไปนะครับ ฟังต่อ ติดตามต่อไปครับ มาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ สอง รายครับ เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบเก้า ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ แล้วก็เป็นชายสัญชาติอังกฤษอายุ สี่สิบสาม ปีครับ ไม่มีอาการนะครับ มาจากฮ่องกง หนึ่ง รายครับ เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ ไม่มีอาการ มาจากฮังการี หนึ่ง รายครับ เป็นชายไทยอายุ สามสิบสอง ปีนะครับ ไม่มีอาการครับ มาจากฝรั่งเศส หนึ่ง รายครับ เป็นหญิงฝรั่งเศสอายุ สี่สิบแปด ปีครับ ไม่มีอาการ มาจากสหราชอาณาจักรอังกฤษครับ สอง รายครับ เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบแปด ปี มีอาการนะครับ เจ็บคอครับ เป็นชายไทยอายุ ยี่สิบ ปีครับ ไม่มีอาการ ต่อไปนะครับ มาจากอินเดีย สอง รายครับ เป็นชายอินเดียอายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ ไม่มีอาการ กับชายไทยอายุ สี่สิบสอง ปีครับ ไม่มีอาการ มาจากบาเรน หนึ่ง ราย เป็นหญิงไทยอายุ สี่สิบ ปีครับ ไม่มีอาการ มาจากสหรัฐอเมริกา หนึ่ง รายครับ เป็นหญิงไทยอายุ ห้าสิบสอง ปีครับ ไม่มีอาการ มาจากเมียนมา สาม ราย เรียนทราบแล้วนะครับ อยู่ในเอาอยู่ใน local quarantine ที่เชียงรายครับ เป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบสี่ ปี ไม่มีอาการ หญิงไทยอายุ สามสิบสาม ปี ไม่มีอาการ หญิงไทยอายุ สามสิบสี่ ปี ไม่มีอาการครับ มาจากบราซิล หนึ่ง รายครับ เป็นชายบราซิลอายุ สามสิบสอง ปี ไม่มีอาการเช่นกันครับนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้คนที่เป็นก็รักษาโรงพยาบาลนะครับ ให้ไม่ให้ไม่ไม่ไม่มีเชื้อออกมาติดต่อแล้วจึงเข้าสู่พื้นที่ในประเทศได้นะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ครับ Local Quarantine Alternative State Quarantine Alternative State Local Quarantine State Quarantine Alternative State Quarantine จึงเป็นพื้นที่ที่กรองเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จากผู้ที่มาจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทย เรามีผู้ที่มาใช้บริการในพื้นที่นี้แล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายครับ เพราะว่าเป็นโควิด สิบเก้า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเจ็ด รายนะครับ ขณะนี้ก็ยังมีคนไทยทุกคน คนไทยหลายคนครับ ติดต่อเที่ยวบินนะครับ state quarantine เข้ามาอยู่ทุกวันครับ เป็นจำนวนมากๆด้วยนะครับ มาดูกันต่อไปครับ ขณะนี้ทั้งโลกครับ ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรงนะครับ มีคนติดเชื้อทั้งสิ้นแล้ว เจ็ดสิบสามล้านแปดแสนสามพันสามร้อยยี่สิบ รายนะครับ ตายไปแล้ว หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ รายครับ ประเทศที่เป็นมากที่สุดตายมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกา เป็นติดเชื้อทั้งสิ้น สิบเจ็ด ล้านกว่าราย ตายไปแล้ว สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับ ประเทศไทยครับ มีเคสติดเชื้อทั้งสิ้น สี่พันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย ตายไปแล้ว หกสิบ รายครับ วันนี้ครับเราอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ดีกว่าเดิมหนึ่งอันดับครับนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนครับ ช่วยกันต่อไปนะครับ การ์ดไม่ตกครับ ที่ที่มาดูครับ ในอาเซียนของเราเพื่อนบ้านเรานะครับ ยังมีประเทศที่ยังมีเป็นปัญหา มีการแพร่ระบาดอย่างมากอยู่ สี่ ประเทศนะครับ คืออินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เมียนมา และมาเลเซียครับ อินโดนีเซียยังคงแพร่ระบาดสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่เคยมีลดลดลงมาแล้วระดับหนึ่ง แต่ก็เพิ่มขึ้นไปอีก วันนี้ครับ มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นถึง หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คนต่อหนึ่งวันครับ ส่วนฟิลิปปินส์ครับ ขาลงแล้วลงมาแล้วลงเรื่อยๆครับ วันนี้ยังมีการแพร่ระบาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า คนต่อวันครับ เมียนมาครับ เมียนมาอยู่ในระดับที่คงเดิมครับ ชะลอตัวลงคงเดิมนะครับ มีการแพร่ระบาดตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนต่อวันครับ ส่วนมาเลเซียก็มีการแพร่ระบาดที่คงเดิมนะครับ คือยังสูงขึ้นต่อเนื่อง วันนี้มาเลเซียมีการแพร่ระบาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คนต่อวันครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพื้นที่หลายพื้นที่รอบบ้านเรานะครับ ยังไม่ปกติทีเดียว ในขณะที่ลาวครับ ไม่มีการแพร่ระบาดที่ลาว กัมพูชาครับ มีการแพร่ระบาด สาม คนต่อหนึ่งวันนะครับ เวียดนามก็ สาม คนต่อหนึ่งวันครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนครับช่วยกันนะครับ การ์ดไม่ตกครับ สำคัญที่สุดนะครับ อีกไม่นานครับก็จะพ้นภาวะนี้ไปแล้วนะครับ มันช่วยกันอย่าให้มีการแพร่ระบาดครับนะครับ นี่มาดูครับว่าเมื่อเราไม่มีการแพร่ระบาดมาระยะเวลานาน หรือมีการแพร่ระบาดน้อย เราต้องเตรียมตัว ถ้าเมื่อไหร่มีการแพร่ระบาด เราต้องหยุดโดยเร็วนะครับ ไม่ให้มีการกระจายออกไป เพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันครับ ทั้งภาครัฐทั้งตัวเราเอง ตัวเราเองก็ต้องการ์ดไม่ตก ภาครัฐก็ต้องช่วยกันตรวจตาดูแล ให้ปฏิบัติตามมาตรการต่างๆ ครบถ้วนนะครับ ก็มีการตรวจตาทุกวันครับ ก็มาตรการต่างๆมีคนใช้แล้วประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเลขนี้คงที่ตลอดนะครับ ส่วนไทยชนะแพลตฟอร์มก็ใช้แล้วถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกวันครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันใช้ต่อไปนะครับ เพราะว่าไทยชนะแพลตฟอร์มนี้เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญ ถ้าเมื่อไหร่มีการระบาด มันจะทำให้การระบาดจบลงโดยเร็ว มันจะแจ้งให้เราทราบโดยเร็วว่าเรา มีความเสี่ยงต่อการสัมผัสกับผู้ที่เป็นไหมนะครับเราจะได้ปลอดภัยโดยเร็วนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนช่วยกันใช้ครับขณะนี้นะครับมีคนใช้ไทยชนะแพลตฟอร์มในประเทศไทยแล้ว สี่สิบเก้าล้านสี่แสนกว่าคนครับนะครับเยอะนะครับมีตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นทุกวันครับนะครับส่วนกิจกรรมต่างๆมีคนใช้แล้ว สองแสนเก้าหมื่น กว่าแห่งนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับพี่น้องคนไทยทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตาครับถ้าพบสิ่งที่ผิดปกติเช่นมีการจัดงานมีการชุมนุมไม่สวมหน้ากากอนามัยมีการตะโกนเสียงดังไม่สวมหน้ากากอนามัย แจ้งเจ้าหน้าที่ครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าเก้า หนึ่งหนึ่งสามแปดครับนะครับนี่มาดูต่อครับ มาดูข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ เยอรมันครับสั่งเข้มงวดนะครับปิดร้านค้าทั่วประเทศนะครับขณะนี้เยอรมันเนี่ย เอ่อเป็นประเทศที่ ในยุโรปที่มีการล็อกดาวน์นะครับล็อกดาวน์แต่ล็อกดาวน์ไม่เข้มข้นทำให้ไม่ได้ผลครับทำให้เยอรมันสามารถลดจำนวนผู้ระบาดลงได้นิดหน่อยและกลับเพิ่มขึ้นอีกในระยะหลังนี้จึงทำให้เยอรมันต้องมา มาคิดใหม่ควบคุมให้เข้มข้นมากกว่าเดิมครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เยอรมันจึง มีมาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มข้นขึ้นนะครับตามรัฐต่างๆของเยอรมันโดยเฉพาะยิ่งในช่วงคริสต์มาสปีนี้นะครับเขาได้ล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นให้ประชาชนไม่ชุมนุมกันมากเกินไปนะครับแทนที่เดิมทางยุโรปคาดว่าจะฉลองคริสต์มาสอย่างมีความสุขแต่ปรากฏว่าต้องมาล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นครับเพราะมีการ ระบาดมากขึ้นในช่วงนี้นะครับส่วนเมียนมาครับขยายมาตรการควบคุม COVID-19 ออกไปจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมครับขณะนี้เมียนมาตัวเลขของเขาคือมีการแพร่ระบาดอย่างคงที่ยังไม่ลดลงจากนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเมียนมาจึงต้องมีมาตรการยับยั้งการระบาดเพิ่มขึ้น ซึ่งจะหมดอายุในวันสิบห้าธันวาคมนี้ก็จะขยายต่อไปถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมครับนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ครับเนเธอร์แลนด์ก็อีกประเทศหนึ่งครับในยุโรปที่เคยมีการควบคุมอยู่แล้วในระยะหลังนี้ก็มีเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ ทาง เนเธอร์แลนด์ต้องมีมาตรการล็อกดาวน์ยาวถึงมกราคมปีหน้าครับส่วนอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียเป็นเรียนให้ทราบแล้วว่ายังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องสูงด้วยนะครับแล้วก็ขณะนี้อินโดนีเซียก็ได้ทำการตกลงกับรัฐบาลจีนครับที่จีนจะมอบ วัคซีนให้ มาเริ่มฉีดนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปครับส่วนยุโรปประเทศอื่นนะครับอังกฤษฝรั่งเศสนะครับ อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันเนเธอร์แลนด์ทั้งหมดนี้ก็ล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับแต่ว่าเที่ยวนี้ก็ไม่รุนแรงเท่าตอนแรกครับเพราะว่าเพราะว่าลดลงไปได้แล้วแล้วกลับเพิ่มขึ้นมาอีก อย่างรวดเร็วจึงเป็นสัญญาณเตือนว่าต้องทำอะไรลงไปนะครับขณะนี้ก็ล็อกดาวน์จนกระทั่งถึงปีใหม่ครับ สำหรับประเทศไทยนะครับครม.ตั้งเป้าลดอุบัติเหตุครับในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็ติดตามมันต่อไปนะครับเพราะว่าปีใหม่ปีนี้น่าจะมีอุบัติเหตุน้อยน้อยลงนะครับส่วน มีการติดตามข่าวจากเหตุการณ์ท่าขี้เหล็กกับการติดโรคจาก จากสถานที่กักกันของรัฐนะครับมาดูครับมาดูข่าวจากท่าขี้เหล็กนะครับตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากท่าขี้เหล็กนี้เนี่ยทำให้มีการแพร่ระบาดจากคนไทยที่หลบหนีเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคนี้ออกไปนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับตอนนี้คนไทยเข้ามาจากท่าขี้เหล็กโดยเข้ามาผ่าน local quarantine ที่เชียงรายครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ก็จะมีการควบคุมโรคอยู่นะครับแล้วการติดก็จะติดมีการตรวจมีการติดเชื้อพบเป็นโรคได้ที่ local quarantine นะครับซึ่งขณะนี้ local quarantine มีคนอยู่ถึงสองร้อยสี่สิบแปดคนนะครับแล้วก็สถานการณ์วันนี้จึงคุมได้ครับแล้วก็การแพร่ระบาดก็คุมได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนครับ ไปท่องเที่ยวได้นะครับตามที่ต่างๆครับไม่ต้องกังวลแล้วกาดไม่ตกเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ต้องใช้ไทยชนะเสมอนะครับก็มาดูครับในตารางที่สีม่วงๆนี้นะครับเป็นการตารางที่แสดงว่าขณะนี้เนี่ยมีคนที่ติดเชื้อทั้งหมดจากท่าขี้เหล็กนี้หกสิบเจ็ดรายครับนะครับ แล้วก็มีสองรายที่แพร่ระบาดในประเทศจากคนเหล่าคนเหล่านี้นะครับแล้วมาดูครับว่าวันสุดท้ายที่พบคนที่เป็นเนี่ยนับมาอีกสิบสี่วันก็จะถึงระยะที่ปลอดภัยขณะนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิบวันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มปลอดภัยกันแล้วจึงเป็นที่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่า เอ่อเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะครับทุกอย่างควบคุมได้หมดนะครับก็ต้องขอบคุณกรมควบคุมโรคและจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ลำลำพู จังหวัดแม่ จังหวัด พะเยานะครับที่ดูแลเป็นอย่างดีทุกคนคุมเข้มเป็นอย่างดีครับทั้งอสมด้วยนะครับสำหรับสำหรับ การติดเชื้อที่มาจาก สถานีกักกันของรัฐนะครับขณะนี้ก็ไม่พบการติดเชื้อเพิ่มนะครับทางกรมควบคุมโรคและกทมครับได้ทำงานอย่างฉับไวในการสอบสวนโรคนะครับได้แยกแยะ คนที่มีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำเรียบร้อยครับได้มีการตรวจเชื้ออย่างดีครับพบว่าไม่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับ ท่านเที่ยวได้อย่างปลอดภัยกาดไม่ตกครับนะครับถ้าพบใดพบสิ่งใดผิดปกติครับใช้สายด่วนครับหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามแปด หนึ่งห้าเก้าเก้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์พวกเราเป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์ครับพร้อมใจกันทำงานตามรอยพระบาทเพื่อส่วนรวมครับติดตามงานพวกเราได้นะครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดี